ทำไมพวกเขาไม่ทำมันล่ะ พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ผมไม่เคยจำได้เลยว่ามันเคยถูกทำมาก่อน อ่างเก็บน้ำอิซาเบลนินสโก มีน้ำเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขื่อนอิซาบิลนอย เขื่อนลึก เจ็ดสิบ เมตรแห่งนี้ เคยเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของไครเมีย แต่ตอนนี้มันกำลังจะตาย ก๊อกน้ำแห้งสนิท อ่างเก็บน้ำเหือดหาย จากอาลูชาจนถึงซิมเฟโรโพล ผู้คนนับล้านต้องยืนรอรถบรรทุกน้ำพร้อมภาชนะเปล่าในมือ ผู้คนโกรธแค้นและสิ้นหวัง พยายามเอาชีวิตรอดด้วยน้ำที่ถูกขนส่งมา ครอบครัวต้องคอยเฝ้ารอน้ำขุ่นที่ไหลมาเพียงวันละสี่ชั่วโมง เด็กๆไม่สามารถอาบน้ำได้ ความหวาดกลัวต่อการแพร่ระบาดของโรคกำลังเพิ่มขึ้น ขณะนี้ประชาชน สองจุดห้า ล้านคนได้กลายเป็นผู้ลี้ภัยในบ้านของตนเอง เป็นตัวประกันบนแผ่นดินของตนเอง เพราะความทะเยอทะยานของเครมลิน เมื่อปูตินเข้าควบคุมไครเมีย เขาได้ส่งสารถึงโลกเพียงหนึ่งเดียว นี่ไม่ใช่แค่การผนวกดินแดน แต่มันคือคำสัญญาแห่งจักรวรรดิ หลายปีของการโฆษณาชวนเชื่อ สะพานที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ฐานทัพทหารขนาดมหึมา และภาพลักษณ์อันหรูหราของโลกแบบรัสเซีย แต่วันนี้ชุมชน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งในไครเมียถูกตัดขาดจากชีวิตสมัยใหม่ ความย้อนแย้งนั้นช่างโหดร้าย คาบสมุทรที่ถูกล้อมรอบด้วยทะเลทุกด้าน กลับกำลังตายเพราะความกระหายน้ำ ฝ่ายบริหารของรัสเซียที่ยึดพื้นที่ ยอมรับอย่างเป็นทางการว่า ภายในกลางปี สองพันยี่สิบห้า คาบสมุทรแห่งนี้จะมีน้ำเหลือใช้เพียง เก้าสิบ วัน และคลื่นความโกรธแค้นกำลังเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ปูตินกำลังสูญเสียการควบคุมไครเมียอย่างสิ้นเชิง ความเสื่อมสลายของไครเมียในวันนี้ แท้จริงแล้วเริ่มต้นจากวันเพียงวันเดียว จากช่วงเวลาอันเป็นชะตากรรมนั้น เมื่อกองทัพรัสเซียที่ตื่นตระหนก เพื่อหยุดยั้งการรุกคืบของตนเองในยูเครน ได้ระเบิดโรงไฟฟ้าพลังน้ำคาคอฟกา มอสโกเชื่อว่าในวันนั้นตนได้เปรียบทางยุทธวิธีทำให้รถถังยูเครนติดลมโคลน แต่เมื่อการระเบิดครั้งนั้นทำให้กฎของฟิสิกส์และวิศวกรรมชลศาสตร์เข้ามามีบทบาท ก็ชัดเจนว่ารัสเซียไม่ได้ยิงตัวเองที่เท้า หากแต่ยิงตรงเข้าที่ขมับของตนเอง ปัญหานี้ไม่ได้มีแค่การขาดแคลนน้ำเท่านั้น ปัญหาที่แท้จริงคือ แรงดันไฮดรอลิก คลองไครเมียเหนือไม่ใช่แค่ร่องน้ำธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในผลงานวิศวกรรมของสหภาพโซเวียตที่ซับซ้อนที่สุด ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมระดับและแรงดันของน้ำจากแม่น้ำดนีเปอร์ให้อยู่ในค่าที่กำหนด เมื่อเขื่อนพังทลาย ระดับน้ำจึงลดลงต่ำกว่าจุดวิกฤต นั่นหมายถึงสถานีสูบน้ำขนาดมหึมาที่ปากคลองไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้อีกต่อไป กล่าวคือ ระบบได้ล้มเหลวทางกายภาพโดยสมบูรณ์ รัสเซียได้ตัดระบบพยุงชีวิตของกองกำลังตนเอง เพื่อหยุดยั้งกองทัพยูเครน และในวันนี้ข้อมูลจากดาวเทียมได้เปิดโปงคำโกหกของเครมลินว่าทุกอย่างอยู่ใต้การควบคุม ลองมองไปที่อ่างเก็บน้ำอิซาเบล แหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตหลักของเมืองอาลูชา และหมู่บ้านโดยรอบ แหล่งน้ำขนาดมหึมาที่เคยลึกถึง เจ็ดสิบ เมตร บัดนี้เหลือเพียงแอ่งน้ำขุ่นตม กลายสภาพเป็นหนองน้ำ เซอร์เกย์ อักซิโยนาฟ ผู้ว่าการที่เครมลินแต่งตั้ง พร้อมทีมงาน พยายามโฆษณาว่าสถานการณ์นี้เป็นเพียงภัยแล้งตามฤดูกาล แต่ข้อมูลทั้งหมดกลับตะโกนอย่างชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาสภาพภูมิอากาศ หากเป็นหายนะจากการบริหารจัดการ ณ เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ชุมชน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วไครเมีย ต้องเปลี่ยนมาใช้น้ำที่ขนส่งมาทางรถถัง เพราะระบบน้ำประปาถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ลองรับรู้ถึงน้ำหนักของคำนี้ดู ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนแผ่นดินยุโรป ผู้คนนับพันต้องยืนรอรถบรรทุกน้ำ นี่ไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานของรัฐสมัยใหม่ แต่มันคือความไร้หนทางของปราสาทยุคมะเดี่ยวที่ถูกล้องโจมตี และวิกฤตนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชนบทเท่านั้น ระบอบใหม่ที่ถูกบังคับใช้ในเมืองอาลูชา ก็สะท้อนภาพรวมได้อย่างชัดเจน น้ำจะไหลเฉพาะช่วงเวลาเช้า หกถึงสิบ โมง และช่วงเย็น หกถึงสิบ โมง วันละเพียงสองครั้ง รวมแค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้น ในช่วงเวลาที่เหลือ เมืองทั้งเมืองแทบจะกลายเป็นเมืองร้าง ซึ่งสุขอนามัยและชีวิตประจำวันหยุดชะงัก ชาวบ้านถูกบังคับให้วางแผนแม้กระทั่งความต้องการพื้นฐานอย่างการอาบน้ำหรือซักผ้าด้วยวินัยแบบทหาร
ฝ่ายบริหารภายใต้การยึดครองได้ขายนิยายวิทยาศาสตร์ให้สาธารณชนมาหลายปี ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดว่าเราจะนำน้ำผ่านอุโมงค์ใต้ทะเล หรือจะใช้เครื่องบินโปรยสารเพื่อทำให้ฝนตก พวกเขายังอ้างอีกว่าจะสามารถสกัดน้ำจืดจากใต้ทะเลอาซอฟได้ ทั้งหมดนี้คือคำโกหกราคาแพงที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อถ่วงเวลาเท่านั้น ในจุดนี้ทางออกเดียวที่รัสเซียเหลืออยู่คือการขุดเจาะอย่างหนักหน่วง นั่นคือการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาอย่างป่าเถื่อน แต่สิ่งนี้กลับเป็นตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลงของคาบสมุทร เพราะทุกๆหนึ่งลิตรของน้ำจืดที่ถูกดึงขึ้นมาจากใต้ดิน น้ำเค็มจากทะเลก็จะไหลซึมเข้ามาแทนที่ ไครเมียกำลังเน่าเปื่อยจากใต้ดิน เช่นเดียวกับที่พื้นผิวของมันกำลังเสื่อมสลาย แล้วทำไมก๊อกน้ำที่แห้งผากในไครเมียถึงสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของสงครามบนแนวหน้าของยูเครนได้ คำตอบอยู่ในกฎที่โหดร้ายที่สุดของสงครามสมัยใหม่ นั่นคือโลจิสติกส์ กองทัพไม่ได้ต่อสู้ด้วยดินปืนเพียงอย่างเดียว แต่มันมีชีวิตอยู่ได้ด้วยน้ำ การล่มสลายของระบบเครือข่ายน้ำในไครเมีย ได้กลายเป็นภาระด้านโลจิสติกอันมหาศาล เทอะทะ และแทบจะควบคุมไม่ได้สำหรับกองทัพรัสเซีย รถบรรทุกน้ำทุกคันที่คุณเห็นบนถนนในไครเมียขณะนี้ แท้จริงแล้วคือรถทหารที่ไม่สามารถบรรทุกกระสุน เชื้อเพลิง หรือเวชภัณฑ์ไปยังแนวหน้าได้ เมื่อสะพานเคิร์ชต้องปิดเปิดอยู่ตลอดเวลาภายใต้ภัยคุกคามจากโดรนและขีปนาวุธของยูเครน กองทัพรัสเซียจึงถูกบังคับให้ใช้ขีดความสามารถด้านโลจิสติกอันจำกัดของตน ไปใช้ในการขนส่งน้ำ นี่คือการรัดคอตัวเองอย่างแท้จริง มอสโกจำเป็นต้องเบี่ยงเบนรถบรรทุกหลายร้อยคัน เชื้อเพลิงจำนวนมหาศาล และกำลังพลนับพันคนออกจากแนวหน้า เพื่อนำไปใช้ในโลจิสติกด้านน้ำ เพื่อส่งน้ำให้กับชุมชนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งในไครเมีย ทุกๆ ลิตรของน้ำที่เข้าสู่ไครเมีย คือ หนึ่ง ลิตรของเชื้อเพลิงที่ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในถังของทหารรัสเซียที่แนวหน้าได้ วิกฤตด้านโลจิสติกนี้กำลังฉีกกระชากไม่เพียงแค่กองทัพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแนวหลังภายในประเทศด้วย ภาคการเกษตรที่ภาคภูมิใจของไครเมียถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ทั้งจากภัยแล้งและการเค็มของดิน คาบสมุทรที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสวนผลไม้ของรัสเซีย บัดนี้กลับกลายเป็นสัตว์ประหลาดแห่งการบริโภค ที่ต้องพึ่งพาเสบียงจากภายนอกอย่างสิ้นเชิง การผลิตในท้องถิ่นหยุดชะงัก ฝูงปศุสัตว์ถูกส่งไปเชือด เพราะไม่มีน้ำสำหรับชลประทาน และไม่มีอาหารสัตว์ให้กิน ฟาร์มโคนมต้องพยายามผลิตด้วยนมผง หรือพูดง่ายๆ คืออาหารปลอม เพราะไม่สามารถหาน้ำนมสดได้อีกต่อไป ทั้งอาหารและอาหารสัตว์ต้องถูกขนส่งเข้าสู่ไครเมียจากรัสเซียและเบลารุส ซึ่งยิ่งเพิ่มแรงกดดันเป็นสองเท่าให้กับสะพานเคิร์ชและเส้นทางเรือข้ามแฟกที่แออัดอยู่แล้ว ตามรายงานข่าวกรองของยูเครนระบุว่า ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่พุ่งสูงขึ้น และการขาดแคลนน้ำได้ทำให้เกษตรกรจำนวนมากล้มละลาย ไครเมียไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อีกต่อไป เงินหลายพันล้านรูเบิลกำลังถูกเทออกจากงบประมาณของรัสเซียในทุกๆวัน เพื่ออุดหลุมดำแห่งนี้ และความอดอยากนี้กำลังก่อให้เกิดสงครามชนชั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฝ่ายบริหารภายใต้การยึดครองของรัสเซียกำลังใช้น้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ แล้วใครบ้างที่ได้ใช้น้ำ ฐานทัพรัสเซียที่ครองพื้นที่คฤหาสน์ของชนชั้นนำ เอฟ เอส บี และโรงแรมหรูที่ยังคงเปิดให้บริการ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ว่าทุกอย่างยังเรียบร้อยดีของมอสโก แล้วใครบ้างที่ไม่มีน้ำ ชาวตาตาไครเมีย ชาวยูเครน และหมู่บ้านธรรมดาธรรมดา สถานการณ์นี้กำลังก่อให้เกิดบรรยากาศแห่งการกบฏอย่างเงียบๆแต่ลึกซึ้งบนคาบสมุทร การประท้วงที่มีรายงานในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นสัญญาณว่าผู้คนเริ่มก้าวข้ามกำแพงแห่งความกลัว พวกเขาออกมาบนถนนไม่ใช่เพื่อเรียกร้องทางการเมือง แต่เพื่อความอยู่รอด และการตอบสนองของเครมลินก็มาพร้อมกับสัญชาตญาณแบบสตาลิน คือการปิดกั้นข้อมูล ด้วยกฎหมายฉบับใหม่ที่เตรียมไว้ในเดือนกันยายน สองพัน ยี่สิบห้า การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำบนสื่อโซเชียลมีเดียกำลังถูกพยายามทำให้เป็นอาชญากรรม ในข้อหาบ่อนทำลายกองทัพรัสเซีย หรือสร้างความตื่นตระหนก แต่การห้ามพูดความจริง ไม่ได้ทำให้น้ำกลับมาเต็มเขื่อน
เมื่อผู้คนกระหายน้ำ พวกเขาไม่สามารถกินหรือดื่มโปสเตอร์โฆษณาชวนเชื่อได้ ข้อพิพาทว่าใครคือผู้รับผิดชอบที่ปะทุขึ้นระหว่างผู้นำที่เครมลินแต่งตั้งในซิมเฟโรโพลอย่างเซอร์เกย์ อักซิโยนอฟ กับมอสโก แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าระบอบกำลังแตกร้าว อักซิโยนอฟโทษว่ากองทัพใช้น้ำมากเกินไป ขณะที่มอสโกกล่าวหาฝ่ายบริหารท้องถิ่นว่าไร้ความสามารถ ความขัดแย้งภายในนี้พิสูจน์ว่าวิกฤตได้เข้าสู่ระยะโกลาหลที่ไม่อาจควบคุมได้ การพังทลายของเขื่อนไม่ใช่สาเหตุเดียวของปัญหา ผู้ร้ายที่แท้จริงคือความเสื่อมสลายเชิงโครงสร้างของฝ่ายบริหารภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มอสโกได้อัดฉีดเงินอุดหนุนหลายพันล้านรูเบิลเข้าสู่คาบสมุทรเพื่อพยุงไครเมียเอาไว้ บนกระดาษเงินเหล่านี้ควรถูกใช้เพื่อวางท่อส่งน้ำใหม่และปรับปรุงสถานีสูบน้ำ แต่ความจริงในพื้นที่กลับกลายเป็นคดีคอร์รัปชันมโหฬาร ตามข้อมูลของรัฐสภาไครเมียเอง ระบุว่าอัตราการสูญเสียน้ำในเครือข่ายสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าทุกๆ สิบ ลิตรของน้ำที่ถูกสูบเข้าสู่ระบบ จะมีถึง เจ็ด ลิตร ซึมลงดินก่อนถึงก๊อกน้ำ เรียกได้ว่าสูญหายไปต่อหน้าต่อตา รัสเซียไม่สามารถขนส่งน้ำได้ เพราะท่อส่งน้ำที่ใช้ลำเลียงนั้นผุพังเสื่อมสภาพ แล้วเงินซ่อมแซมทั้งหมดหายไปไหน คำตอบของคำถามนี้อยู่ในความพังพินาศของภาคการเกษตรในไครเมีย ตามการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญบอริสบาบิน ที่ดินเกษตรและทรัพยากรน้ำของไครเมียถูกบริหารผ่านเครือข่ายการติดสินบนและคอร์รัปชันที่ซับซ้อน ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยระบบราชการของรัสเซีย สำหรับเกษตรกร การเข้าถึงน้ำไม่ได้หมายถึงแค่การเปิดก๊อกเท่านั้น แต่ยังต้องจ่ายส่วยให้กับเจ้าเมืองศักดินาในท้องถิ่นด้วย ระบบนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ แต่เพื่อหาผลกำไรจากวิกฤต ขณะที่เกษตรกรล้มละลาย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกลับดูดเงินกองทุนฉุกเฉินจากมอสโกเข้ากระเป๋าตนเอง สถานการณ์นี้ได้เปลี่ยนไครเมียกลายเป็นหลุมดำทางเศรษฐกิจที่ไม่อาจดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน รัสเซียไม่ได้สูญเสียน้ำเพียงอย่างเดียว แต่กำลังสูญเสียเงินไปกับหลุมดำนี้ด้วย และในขณะที่ภัยแล้งกำลังเคาะประตู พวกเขาก็กำลังเรียนรู้อย่างเจ็บปวดว่า สิ่งเดียวที่เงินไม่อาจซื้อได้คือเวลา การมองว่านี่เป็นเพียงปัญหาโลจิสติกชั่วคราวในวันนี้ คือการประเมินขนาดของหายนะที่กำลังจะมาถึงต่ำเกินไป ภาพที่เราเผชิญอยู่คือความจริงที่ว่าไครเมียได้ถูกทำลายในฐานะภูมิศาสตร์ไปแล้ว วิธีการอันโหดร้ายที่รัสเซียใช้เพื่อประคองสถานการณ์ เช่น การยืดช่วงเวลา เก้าสิบ วันออกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กำลังทำลายอนาคตของคาบสมุทรอย่างถาวร การเค็มของดิน หรือที่ในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า การสะสมเกลือในดิน เป็นกระบวนการที่ไม่อาจย้อนกลับได้ บ่อน้ำผิดกฎหมายหลายพันแห่งที่รัสเซียขุดเจาะ ได้ลบแรงดันน้ำใต้ดิน เปิดทางให้น้ำทะเลรุกล้ำเข้าสู่ชั้นน้ำเฟรช ดินที่ถูกรดด้วยน้ำเค็มจะกลายเป็นแข็งราวคอนกรีต จนแม้แต่หญ้าก็ไม่สามารถเติบโตได้ ตามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ เมื่อดินไปถึงระดับการเค็มเช่นนี้ การฟื้นฟูต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าสิบ ปี ดังนั้นแม้รัสเซียจะยังคงควบคุมไครเมียทางทหารได้ แต่สิ่งที่มันยึดครองอยู่จริงๆ ก็คือผืนแผ่นดินที่ตายแล้ว นี่คือรูปแบบที่แยบยลและโหดร้ายที่สุดของยุทธวิธี เผาทำลายทุกอย่าง ซึ่งกลับย้อนมาทำร้ายผู้ยึดครองเอง การล่มสลายทางนิเวศวิทยานำมาซึ่งการล่มสลายทางประชากรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวรัสเซียนับแสน รวมทั้งทหารเกษียณ เจ้าหน้าที่ เอฟ เอส บี และชนชั้นกลางที่หนีออกจากมอสโก ที่ปูตินนำมาตั้งถิ่นฐานในไครเมียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ภายใต้โครงการวิศวกรรมประชากรของเขา กำลังเก็บข้าวของเตรียมจากไป หากไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิต หากไม่มีน้ำมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นศูนย์ โครงการทำให้ไครเมียเป็นรัสเซียของมอสโกได้ล้มเหลวไปพร้อมกับภัยแล้ง ขณะที่ชาวตาต้าไครเมียและชาวยูเครนพยายามยึดมั่นในแผ่นดินบรรพบุรุษ ผู้มาตั้งถิ่นฐานจากมอสโกจะเป็นกลุ่มแรกที่หลบหนี ไครเมียไม่เคยเป็นมาตุภูมิของรัสเซีย แต่เป็นรีสอร์ทพักผ่อนที่พร้อมจะถูกทอดทิ้งทันทีที่น้ำหมด แต่ฉากน่ากลัวที่แท้จริงยังไม่ถูกพาดหัวข่าว นั่นคือระเบิดเวลาทางชีวภาพ แรงดันน้ำที่ลดลงไม่ได้หมายถึงก๊อกน้ำหยุดไหลเท่านั้น แต่มันหมายถึงระบบบำบัดน้ำเสียจะไม่ทำงาน หากไม่มีแรงดันน้ำคอยดันของเสียออกไป เครือข่ายท่อระบายน้ำจะอุดตันและเริ่มรั่วไหล เมื่อน้ำเสียปะปนกับท่อน้ำสะอาด ประตูสู่การระบาดของอหิวาตกโรค ไทฟอยด์ บิด และตับอักเสบก็จะเปิดออก ทั้งในแนวรบของไครเมียและดอนบาส สถานการณ์ในดอนบาสก็ไม่ต่างจากไครเมีย ผู้คนในโดเนสก์และมาริอูโปลต้องพึ่งพาน้ำที่มาเพียงสัปดาห์ละครั้ง เหมืองที่รัสเซียอ้างว่าปลดปล่อยกำลังกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคระบาดยุคกลาง ทหารรัสเซียที่เคยหนาวตายในฤดูหนาว และถูกโดรนโจมตีในฤดูร้อน บัดนี้กำลังตายในแผลวทับจากเชื้อโรคที่มากับน้ำสกปรก ธรรมชาติของสงครามกำลังเปลี่ยนจากการสู้รบกับอาวุธ ไปสู่หายนะทางชีวภาพ วิกฤตนี้ยังเป็นสัญญาณจุดจบของความทะเยอทะยานระดับโลกของรัสเซีย ลองจินตนาการถึงมหาอำนาจที่ไม่สามารถจัดหาน้ำให้ดินแดนที่ยึดครองได้ ลองจินตนาการถึงรัฐนิวเคลียร์ที่ไม่สามารถจัดการระบบน้ำเสียของเมืองที่มันควบคุม แนวภัยแล้งที่ทอดยาวจากดอนบาสถึงไครเมีย คือหลักฐานของการล่มสลายอย่างสมบูรณ์ของโมเดลการปกครองแบบรัสเซีย รัสเซียไม่ใช่อำนาจที่สร้าง แต่เป็นอำนาจที่บริโภคและทำลาย และสิ่งที่มันกำลังบริโภคอยู่ตอนนี้ คือโอกาสรอดชีวิตของกองทัพตนเอง ความมืดมน ความขาดแคลน และความสิ้นหวังที่เคยเชื่อว่าเป็นชะตากรรมของเมืองยูเครนเท่านั้น บัดนี้ได้ปกคลุมไครเมีย เพชรเม็ดงามที่ถูกรวมเข้ามา มงกุฎของจักรวรรดิราวกับผ้าห่อศพ และคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเครมลินต่อประชาชนรัสเซีย คือเสถียรภาพและความมั่นคง ถูกลบล้างไปในชั่วโมเมนต์เดียว พร้อมกับเสียงแห้งผากและกลวงโบที่ดังออกมาจากท่อน้ำที่เหือดแห้ง วิกฤตน้ำในไครเมียไม่ใช่ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานหรือภัยแล้งชั่วคราว แต่มันคือขีดจำกัดทางกายภาพและภูมิศาสตร์ของจักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิไม่ได้สิ้นสุดเมื่อมันสูญเสียกองทัพ แต่มันสิ้นสุดเมื่อมันสูญเสียภูมิประเทศ และในไครเมีย ภูมิประเทศกำลังปฏิเสธผู้ยึดครอง แผ่นดินเองกำลังสลัดรองเท้าทหารรัสเซียออกไป ในอีก เก้าสิบ วัน สิ่งที่จะไหลออกมาจากก๊อกน้ำในอาลูชา ซิมเฟโรโพล และเซวาสโตโปล จะไม่ใช่น้ำ แต่คือการล่มสลายเชิงยุทธศาสตร์ของเครมลิน และการไหลนั้นจะจารึกข้อความน่าพรึงนี้ลงในความทรงจำร่วมของรัสเซียว่า ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป สงครามของปูตินไม่ได้หยุดที่แนวหน้า แต่มันมาถึงห้องครัว ห้องน้ำ และแก้วน้ำของลูกคุณ ไครเมียเคยวางเป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของปูติน แต่บัดนี้มันกำลังกลายเป็นสุสานขนาดมหึมาที่ปกคลุมด้วยเกลือ ลมหายใจสุดท้ายด้วยริมฝีปากที่แตกระแหงจากความกระหาย แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ หากต้องการติดตามวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดหน้าต่างการแจ้งเตือน ขอบคุณที่เลือกรับชม